โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อ่า วันนี้คุณอยู่กับผมในดีเจซิกดากันอีกรอบนะครับ อ่า เอาแล้ว ปิดก่อนแป๊บนะหมั่นไส้ วันนี้เราไม่ได้มาเล่น อี พี สองของ part สองนะ วันนี้เราจะมา
ยายไปไหน ยายไปไหน
มาบอกว่าความลับของวัวเห็ดนั้นมีอะไรบ้างนะครับ
ยายไปไหนยายไปไหน
นะครับ มันคือความลับสุความลับง่าย ๆนะครับ ของเจ้าวัวเห็ดนะฮะ อย่างแรกที่เราต้องมีก็คือ รั้วนะครับ แล้วก็ เออ นี่ครับมุ นะฮะ โอเคแล้วนั่นทำตรงไหนดี ตรงนี้กัน ตึบสอง สาม สี่ พอ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ไม่เกี่ยว นะแล้วเราก็วางวัวเห็ดไปครับ อืม สักตัวเดียวพอ นะครับ ความลับของวัวเห็ดนี้มันทำอะไรบ้างทำอะไรได้บ้างนะครับ บางคนอาจจะเคยเห็นใน ดินแดนอะไรสวรรณะก็ หรือดินแดนอย่างอื่นที่เจอวัวเห็ดนะครับ ก็อย่าไปฆ่ามันนะ มันมีประโยชน์จริงๆ นะครับ มีขั้นมีสองขั้นที่ความลับของเจ้าวัวเนี่ย สิ่ง ที่เจ้าวัวเนี่ย ไม่เคยรู้นะครับ ก็คือ นะฮะ มันตัดได้ครับ
เฮ้ยอย่าไปยุ่งน้อง
เนี่ยมันตัดได้ครับ แล้วมันก็จะกลายเป็นวัวเห็ดตลอดไป แต่แต่อันนี้ผมไม่เคยลองนะ จะลองเอาเห็ดเนี่ยใส่ตัวมันนะ เอาวัวใส่หลังมันดิ ก็ไม่ได้นะครับ อ่า งั้นเราได้ความรู้ใหม่ครับว่ามันไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นวัวอย่างนี้ตลอดไปครับ แต่แนะนำว่าอย่าถอนมันครับ ถ้าเจอตัวเดียวนะครับ อย่าไปถอนมัน ถูกวางผิด นะครับ นี่ครับ สิ่งที่ขั้นสองครับ คืออยากให้ทุกคนทำมากๆครับ ก็คือ สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดนะครับ และสิ่งที่เราทำให้เราดำรงตลอดตลอดไป หรือว่า ได้ตลอดไป โดยเจ้าเนี่ย นะครับ ก็ อันนี้ครับ
เดี๋ยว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 
ซุปครับ
เดี๋ยวโอ๊ย
เรียบมิลสเตลครับ ไม่เห็นผลใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมมาทำให้ดู หนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสอง อ่ะ อ่ะดู แต่ว่าอันนี้ผมจะไม่ทำครีเอทีฟนะครับ ไอซิกดาร์กอันนี้นะครับ โอเค ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
อันนี้มันทดสอบเฉยๆ ชื่อ อันนี้ชื่อว่า Puzzle Easy แล้วกันนะครับ คือการแก้ ความลับของสิ่งต่างๆใน Minecraft นะครับ สิ่งที่ทุกคนยังไม่รู้ ที่มันเป็นความลับมาแสนนานนะครับ อ่ะผมจะค้าให้หมดเลยแล้วกัน ลึบ ไงต่อวาง ค้าไม่หมดอ่ะให้เห็นผลได้เลย กดกดผิด โบ เอาปุ่มมาทำอะไรครับเนี่ย เวรกรรม ทิ้งไว้เลย
แหมไปเลยแหมไปเลย
เอ้ยทำไมมันเป็นสามรูอย่างนั้นน่ะช่างมัน นี่ครับหาให้ไม่เห็นผล อ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย
คุณก็ถ้ามันมีอย่างนี้กดไปเลยครับ เห็นไหมครับโอ้ยโทษโทษโทษ เห็นไหมครับ มันกินได้แบบตลอดชีวิตเลยครับ รู้ความอ่ะผมเปิด hard เลยอ่ะ คุณรู้ความ ความดีข้อดีของมันหรือยังครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณเจอวัวเห็ดนะคุณอย่าไปฆ่ามันนะเพราะว่า มันใช้ประโยชน์ให้เราได้ทั้งชีวิตเลยนะ นะครับ ก็ถ้าผมเจอวัวใน อี พี แบบใน Minecraft อี พี อย่างนั้นที่ผมทำอยู่นะผมจะดีมากเลย ซึ่ง เอ่อวัวมันกินอะไร เดี๋ยวได้แล้วเนี่ยมันหิวแล้ว อ่ะดูมันก็ตักได้ต่อครับ ตักแล้วแบบไม่มีวันที่สิ้นสุดครับ
บ๊ายบายก่อนจุกก่อน
นะฮะพอ
จุกก่อนสองจุก
แป๊บแป๊บ โอเค puzzle easy ต่อ สิ่งที่มันชอบกินเออ เต็มช่องเลย สิ่งที่มันชอบกินสิ่งที่มันทำให้มันล่อได้ข้าวครับ นี่ก็เอามาจากไหนเนี่ย มันคือข้าวครับ มันก็เหมือนกับวัวกับแกะนะครับมันล่อข้าวได้นะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยไปไหนอะมานี่ดิ
อุ้มหน่อยสิอ่ะอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยสิเอาไม่ให้อุ้มไม่ให้อุ้ม
เข้ามาเข้ามา ล็อกอ่าไม่ให้ออก
น่ารัก
โอเค คลิปนี้เรามาแก้เรามาแก้ความรู้ใหม่ๆของสิ่งต่างๆใน Minecraft ได้แล้วนะครับโอเค งั้นคลิปนี้ขอละไม่มีคำอธิบายอะไรมากๆนะครับก็แค่มาแก้ปริศนาเฉยๆนะครับ ล็อก โอเค เออบอกไว้ก่อนนะครับแก้ปริศนาผมจะไม่คำอธิบายทั้งนั้นเลยนะครับโอเค โดยเฉพาะหลักๆนะครับโอเคตัดได้แต่อย่าตัดนะครับให้ใช้ กินอย่างเงี้ยแทนนะครับ โอเคคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะถ้าชอบกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป
นำวัวดูได้
ไปไหนอ่ะ
เสียงออกแล้วโอเคครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะฮะโอเคบ๊ายบายครับผมได้มาไกลแล้วนะฮะโอเคบายครับผมบายวัว
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ถ่ายรูปกับวัวก่อน โอเค นะฮะโอเคบ๊ายบายครับผม